สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นได้กล่าวในการแถลงข่าวหลังการประชุมสุดยอดพันธมิตรยูเครนบอกว่าตนเองนั้นหวังว่าจีนจะสามารถมีบทบาทที่เข้มแข็งได้จริงเมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติของการเจรจากับรัสเซียและการริเริ่มสันติภาพที่ดำเนินการร่วมกับบราซิลเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตนหวังว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะสามารถมีบทบาทที่แข็งแรงอย่างแท้จริงในการช่วยเราสร้างสันติภาพที่แข็งแกร่งและยั่งยืนตนคิดว่าจีนมีความชอบธรรมมากกว่าที่จะทำเช่นนั้นฐานะสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อพิจารณาถึงการริเริ่มที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วขณะที่ทางด้านชองโนเอลบาโรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฝรั่งเศสก็เดินทางเยือนจีนเป็นเวลาสองวันและก็ได้พบกับหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนที่เรือนรับรองของรัฐเตียวยูไถในกรุงปักกิ่งจากนั้นทั้งสองได้แถลงข่าวร่วมกันโดยทางด้านชองโนเอลบาโรได้กล่าวว่าฝรั่งเศสและจีนต้องประสานงานกันเพื่อเสริมสร้างสันติภาพที่ยุติธรรมและยั่งยืนในยูเครนเพื่อยุติสงครามการรุกรานของรัสเซีย การมีส่วนร่วมของยูเครนและยุโรปในการเจรจาสันติภาพถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่ท่านรัฐมนตรีจีนได้เคยเน้นย้ำเอาไว้ซึ่งจีนยังสามารถมีบทบาทในการโน้มน้าวให้รัสเซียมาเจรจาด้วยข้อเสนอที่จริงจังและก็จริงใจได้ทั้งนี้นอกเหนือจากเรื่องดังกล่าวที่ฝรั่งเศสรู้สึกมีข้อกังขาอยู่กับจีนท่ามกลางความพยายามเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การเจรจาครั้งนี้ยังเน้นไปที่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจโดยจีนและสหภาพยุโรปต่างเผชิญกับภาษีศุลกากรที่ผันผวนของสหรัฐและก็โต้แย้งทางการค้าของพวกเขาเอง โดยทางด้านบาโรได้ระบุว่าฝรั่งเศสคัดค้านสงครามการค้าทุกรูปแบบและสนับสนุนการเจรจาเกี่ยวกับประเด็นการค้าโดยเฉพาะระหว่างยุโรปและก็จีนด้านหวังอี้ก็บอกว่าเราเชื่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฝรั่งเศสและจะรักษาจิตวิญญาณของชาติในการเป็นอิสระและพึ่งพาตนเองรวมถึงรักษาความรับผิดชอบของประเทศใหญ่ๆในการพัฒนาอย่างสันติเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิทัศน์ระหว่างประเทศทั้งนี้ในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมทั้งสองฝ่ายควรใช้จิตสำนึกทางประวัติศาสตร์ยึดมั่นในลัทธิพหุภาคีต่อต้านลัทธิเอกภาพต่อต้านการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายต่างๆด้วยวิธีการเจรจาและความร่วมมือรวมถึงต่อต้านการแตกแยกผ่านผลประโยชน์ร่วมกันและชัยชนะร่วมกันนอกจากนั้นแล้วเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นก็ยังได้พูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ระหว่างทางด้านยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่มีต่อรัสเซียโดยทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงบอกว่าเขาตกลงกันว่าตัวเขาและนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนั่นก็คือเคียร์สตาร์เมอร์จะมอบหมายให้เสนาธิการกลาโหมส่งทีมฝรั่งเศสอังกฤษไปยูเครนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทีมงานนี้จะทำงานอย่างใกล้ชิดกับพันธมิตรในยูเครนเพื่อเตรียมโครงสร้างกองทัพยูเครนในอนาคตให้พร้อมในทุกด้านอย่างไรก็ตามในเรื่องของกองกำลังที่จะส่งไปยูเครนนั้นจะเป็นกองกำลังในการเสริมกำลังใจไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพหรือว่าประจำการอยู่แนวหน้าเนื่องจากไม่มีมติเอกฉันท์ในประเด็นนี้เพราะบางประเทศในยุโรปนั้นไม่มีศักยภาพที่จะทำเช่นนั้น มาครงมองว่ากองกำลังเหล่านี้จะเป็นกองกำลังที่ประจำการอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้ากับยูเครนโดยให้การสนับสนุนระยะยาวสร้างความมั่นใจให้กับยุโรปและทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้งการรุกรานที่อาจเกิดขึ้นจากรัสเซียทั้งนี้ความหวังของตนก็คือสหรัฐจะยืนหยัดเคียงข้างเราให้การสนับสนุนเราหรือแม้กระทั่งมีส่วนร่วมในเรื่องนี้อย่างเต็มที่เพราะนั่นจะเป็นผลดีต่อพันธมิตรของสหรัฐในยุโรปเป็นผลดีต่อนาโต้และเป็นผลดีต่อทุกคนแต่เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่พวกเขาอาจจะไม่เข้าร่วมกับเรา มาครงระบุนะครับว่าในแง่ของการสนับสนุนยูเครนในระยะสั้นเราตกลงเป็นเอกฉันท์ว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะยกเลิกคว่ำบาตรทุกประเภทเราไม่สามารถมีนโยบายผ่อนปรนการคว่ำบาตรได้จนกว่าจะมีการสร้างสันติภาพอย่างชัดเจนดังนั้นเราจึงตั้งใจที่จะรักษาแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียต่อไป ในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมนะครับว่าการบอกว่าการยุติการคว่ำบาตรในเวลานี้จะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่การคว่ำบาตรจะต้องดำเนินต่อไปและต้องมีการพัฒนาต่อไปยุโรปกับสหรัฐต้องร่วมมือกันแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเพื่อที่จะใช้มาตรการนี้สนับสนุนยูเครนต่อไปในการยุติการคว่ำบาตรจนกว่าจะบรรลุสันติภาพไม่มีเหตุผลอื่นใดน่าเสียดายที่เรายังอยู่ห่างไกลจากจุดนั้นโอลาฟโชบอกว่าหากจะสามารถมีการรับรองสันติภาพได้สิ่งนี้จะต้องบรรลุได้ด้วยกองทัพยูเครนที่มีความแข็งแกร่งแล้วเท่านั้นรวมถึงต้องอาศัยความแข็งแกร่งของนาโต้และประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปเข้าไปมีส่วนร่วมนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate ด้วยครับ